ลองดูร้อนหรือยังใส่กระเทียมลงไป กระเทียมไม่ได้ใส่ ตีให้เขา ละลาย ให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ มากเลยค่ะไข่เจียวหมูสับของเรา ไม่นานก็ใช้ได้แล้ว เราจะทานกับซอสพริกมาทานไข่เจียวหมูสับด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยังไงขออนุญาตวางนะคะเพื่อนๆเนาะ ลองดูร้อนหรือยังใส่กระเทียมลงไป กระเทียมไม่ได้ใส่ ปิดแก๊สเลยเรียบร้อยแล้วนะ ตีให้เขา ละลาย ให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆ ทำง่ายด้วยนะคะ เจียวหมูสับ เดี๋ยวมาจะ ขออนุญาตคนนะคะ บางสูตรก็ใส่มะเขือเทศก็ได้เนาะหอมใหญ่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆนะ แล้วแต่ชอบ จะกินตอนเย็นนี้นะคะเนาะ เป็นเมนูที่ทำได้บ่อยๆนะคะ ทำเมื่อไหร่ก็อร่อย ใส่เยอะเดี๋ยวเขาเค็มนะคะเพื่อนๆเนาะ เค็มแล้วไม่อร่อยเพราะว่าเราจะ รับประทานกับซอสพริกนะคะเนาะ ตีให้เข้ากันเนาะ ให้หมูกับ ตักใส่จานค่ะ ร้อนๆเลย ใส่เยอะเดี๋ยวเขาเค็มนะคะเพื่อนๆเนาะ เค็มแล้วไม่อร่อยเพราะว่าเราจะ รับประทานกับซอสพริกนะคะเนาะ จะกินตอนเย็นนี้นะคะเนาะ เป็นเมนูที่ทำได้บ่อยๆนะคะ ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยทำง่ายด้วยนะคะ เจียวหมูสับ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่นิดนึงเนาะลืมใส่น้ำนะคะเพื่อนๆใส่เยอะเดี๋ยวเขาเค็มนะคะเพื่อนๆเนาะ เค็มแล้วไม่อร่อยเพราะว่าเราจะ รับประทานกับซอสพริกนะคะเนาะ ปิดแก๊สเลยเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาจะ ขออนุญาตคนนะคะเราจะทานกับซอสพริกมาทานไข่เจียวหมูสับด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ยังไงขออนุญาตวางนะคะเพื่อนๆเนาะ ตีให้เข้ากันเนาะ ให้หมูกับ ใส่หมูสับลงไปค่ะ โอ้ยมาขออนุญาตวางนะคะเนาะ ใส่ผงปรุงรสนะคะดูว่าเขา เหลืองหรือยังเราก็จะพลิกอีกด้านหนึ่งก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาจะมาทำไข่เจียวหมูสับนะคะ เราใช้ไข่เจียว2 ฟองเนาะ นี่หมูสับนะคะเพื่อนๆใส่หมูสับลงไปค่ะ โอ้ยมาขออนุญาตวางนะคะเนาะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ เพื่อนๆเสร็จแล้วนะคะทุกคน2 ฟองนะคะเพื่อนๆน่าทานจังเลย บางสูตรก็ใส่มะเขือเทศก็ได้เนาะหอมใหญ่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆเนาะ แล้วแต่ชอบ เยอะนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะไหม้เนาะ เอาแค่หอมๆนิดนึง ใส่ลงไปเลยร้อนแล้วจะกินตอนเย็นนี้นะคะเนาะ เป็นเมนูที่ทำได้บ่อยๆนะคะ ทำเมื่อไหร่ก็อร่อย ลองดูร้อนหรือยังใส่กระเทียมลงไป กระเทียมไม่ได้ใส่ บางสูตรก็ใส่มะเขือเทศก็ได้เนาะหอมใหญ่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆนะ บางสูตรก็ใส่มะเขือเทศก็ได้เนาะหอมใหญ่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆนะ ใส่เยอะเดี๋ยวเขาเค็มนะคะเพื่อนๆเนาะ เค็มแล้วไม่อร่อยเพราะว่าเราจะ รับประทานกับซอสพริกนะคะเนาะ ใส่น้ำมันหอย1 ช้อนนะคะเนาะ ไข่เราไม่เยอะเราไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวอันนี้ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะเยอะนะเพื่อนๆเพราะว่ามันจะไหม้เนาะ เอาแค่หอมๆ นิดนึง บางสูตรก็ใส่มะเขือเทศก็ได้เนาะหอมใหญ่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆนะ หอมมากเลยค่ะไข่เจียวหมูสับของเรา ขออภัยนะคะใส่น้ำนิดนึงเนาะเขาจะได้นุ่มๆ ใส่ ต้นหอมนะคะเพื่อนๆตีเลยค่ะตีเลย ยังไงขออนุญาตวางนะคะเพื่อนๆเนาะ ยังไงไม่ได้ทำเค็มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะกินกับซอสเนาะเนาะ เปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆเราจะทานกับซอสพริกมาทานไข่เจียวหมูสับด้วยกันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาใส่นิดนึงเนาะลืมใส่น้ำนะคะเพื่อนๆก็ดูว่าเขา เหลืองหรือยังเราก็จะพลิกอีกด้านนึงก็ ใส่ลงไปเลยร้อนแล้ว ตักใส่จานค่ะ ร้อนๆเลย ใส่น้ำมันหอย1 ช้อนนะคะเนาะ ไข่เราไม่เยอะเราไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวอันนี้ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ นะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวมาจะ ขออนุญาตคนนะคะ ใส่ ต้นหอมนะคะเพื่อนๆ ตีเลยค่ะตีเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ยายมาจะมาทำไข่เจียวหมูสับนะคะ เราใช้ไข่เจียว2 ฟองเนาะ นี่หมูสับนะคะเพื่อนๆ บางสูตรก็ใส่มะเขือเทศก็ได้เนาะหอมใหญ่ก็ได้แล้วแต่ชอบนะคะเพื่อนๆนะ แล้วแต่ชอบ ตีให้เข้ากันเนาะ ให้หมูกับ ยังไม่ได้ทำเค็มนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า